กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าคอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอชิงอ่านว่าชอ ชอช้างอ่านว่าชอ ชอโซ่อ่านว่าชอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่าจอ จอ
ดอชฎา
ดอชฎาอ่านว่าตอ ดอประตัก อ่านว่าตอ ทอทานอ่านว่าทอ นอ
ทอนางมณโฑ
พนงโชอ่านว่าทอ นอ
ฒอผู้เฒ่า
ทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าทอ ทอทหารอ่านว่าทอ นอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ผอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าฟอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่า รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่ารอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ รอ
รอ หอหีบ
หอหีบอ่านว่า
หอ
รอ รอจุฬาอ่านว่ารอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอือ สระอุ สระอุ สระแอะ
สระเอะ
สระเอะ สระเอ สระ
แอะ
แอะ สระแอ
แอ
สระอุ สระโอ
อืม
สระ
อ
อ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอ ไม้มลาย สระไอ ไม้ม้วน สระเอา สระอา นออานา กออากา หออาขา คอ คออาคา นอ
ดอ
คอดออาดา ตออาตา จออายา รออาลา หออาหา สระอี ตออีตี ทอ
ชอ
ชออีชี ดออีดี ทออีที นออีนี บออีบี ฝออีฝี
ฝอ
มออีมี รออีรี
อ่า
สระอือ มออือมือ
คอ
คอ คออือคือ ชออือชือ ดอตออือตือ ถออือถือ บออือบือ ดออือดือ
สอ
สอ สอ
ลอ ลอลิงตัวนั้นน่ะอ่าลออือ
รออือลือ สออือสือ หออือหือ
อืม
สระอู ปออูปู คออูคู งออูงู ชออูชู
ดอ
ดออูดู ถออูถู ฝออูฝู รออูรู หออูหือ สระ เอ
เอ
ทอ ทอเอเท กอเอเก ขอเอเข จอเอเจ ชอเอเช
ฉอ
ชอเอเฉ
อืม
ปอเอเบ
บอเอเบ
ปอเอเบ สอเอสี หอเอเห อหอเอเฮ สระแอ พอแอแพ กอแอแก
ขอ ขอ
ขอแอแข
คอ
คอแอแค จอแอแจ ปอแอแบ ปอแอแป ฟอฟอแอเฟ สอแอเส หอเอเห สระอู ปอบอโอโบ
ขอ
ขอโอโห ปอโอโต ทอโอโท นอโอนู ฝอ
ผอผึ้ง ผอ
ผอโอโผ สอโอโส อโอโฮ
หอ หอ
หอโอโห ฮอโอโฮ สระอ ซออซอ กออกอ ขออขอ ยออยอ ตออตอ ทออทอ บออบอ วออวสออสอ สระอา
สระอะ
มอสระอะ มออะมะ จออะจะ ตออะตะ ถออะทะ
ทอ ทอ
ทออะทะ นออะนะ บออะบะ ปออะปะ สอ
ยอ
จออะยะ รออะระ สระอิ บออิบิ กออิกิ ตออิติ ทออิทิ นอนออินิ
นออีนิ
นออินิ บออิบิ
ปอ
ปออิปิ
อืม ฟอ
ปอ ฟออิฟิ ฮออิฟิ
อืม
มออิ
มิ
อึ มออิมิ วออิวิ
อืม
สระอึ ออึอึ จออึจึ ปออึปึ
บอใบไม้ บอ
บออึบึ
บออือบึ
ปออึบึ ปออึฟึ หอ ยออึยึ รออึรึ สออึสึ หอ
สออือสึ
สออึสึ หออึหิ สระอุ ดออุดุ ขออุขุ ดอจออุจุ ชออุชุ
ชออุฉุ
ชออุชุ ตออุตุ บออุบุ บออุปุ สอ
ยอ
ยออุยุ สออุสุ สระอำ รออำรำ กออำกำ ขออำขำ เอองออำงำ จออำจับ ดออำดำ ตออำตำ นออำนำ ยออำยำ สระไอไม้ม้วน บอไอใบ จอไอใจ ดอ ดอไอได ถอ
นอหนู
นอไอใน บอไอใบ จอไอใย สอไอ สระ ไอไม้มลาย ฟอไอไฟ กอไอไก่ ขอไอไข
ขอไอ้ไขก่อน
ขอไอไข
ถอ
ถอไอไถ บอไอใบ ฟอไอไฟ
ไม่ ไม่อันนี้ปอปลา
ปอไอไป ฟอไอไฟ
ฝอไอไฝ
ฝอไอไฟ
วอ
วอไอไว
ยอยักษ์
ยอไอใย หอไอหี อไอไอ สระเอา กอเอาเกา
เอานี้ก่อน
ขอเอาเขา
กอ
กอเอาเกาดอเอาเดา
ถอถุง
ถอเอาเถา บอเอาเบา ฝอ
ผอผึ้ง
ผอเอาเผา รอเอาเรา สอเอาเสาหอเอาเหา สระเอ
สระเอะ
สระเอตอเอติ กอเอกิขอเอขิ ทอเอเทบอเอเบะ ปอเอเปะฟอเอเฟรอ รอเอเระ บอเอเบะ
ออ่างเนี่ยอเอเอะ
อเอเอ
อันนี้บอใบไม้บอเอเบะ
บอเอเบะ
เออ ไม่ใช่บอเอเบะ
สระ
แอะ
แกะแอะ กอแอะ กอแอะแกะ
อืม
คอแอะแคะ
คอเอแคะ
คอแอะแคะ
ฉอ
ชอแอะแฉะตอแอะแตะ
บอแอะ
บอแอะแปะ
อืม
ปอแอะแปะ
ฮะ
บอแอะแวะ
วอแอแวะ
บอแอะแวะสอแอะแสะหอแอะแหะ สระอ กออกะ
คอ
คอ คออคอ
คออเคาะ
คออคะงองอจออจอ ถออถอ บออบอ
พอ
พออเพาะ
อืม สออ
สออสอหออหอ
อืม
สระ อึ
สระเออ
สระเออชอเออเชอ จอเออเจอชอเออเชอ
ทอ
ทอเออเธอ
เพอพอสำเภา
พอเออเพอ มอเออมือ รอเออเรอหอเออเหออเออเออ สระเอีย บอเอียเปีย
ขอเอีย
ขอเอียเขีย งอเอียเงียจอเอียเจียชอเอียเชีย
ซอ
ซอเอียเสียมอเอียเมียบอเอียเวีย สอเอียเสียสระ เอือ สอเอือเสือ ขอเอื้อเขือ
คอ
คอเอื้อเครือจอเอือเจือ ชอ
ถอ
ทอเอื้อเถือ
บอ
บอเอื้อเบื่อ ฟอ
ฝอ
ฝอเอื้อเฝือ มอเอื้อเมื่อ
มอ
รอเอื้อเรือ สระอัว บออัวบัว ตออัวตัว ถออัวถัว นออัวนัว ปะ บออัวบัว
พอพาน
พออัวพัว มออัวมัว รออัวรัว หออัวหัว สระโอ
สระโอ
สระโอ ปอโอโบ สระเอีย สระ
สระอ
อ ออ
รอ ลอลิง
รออรอ สระเอือ
สระเอีย
เอีย
ผอผึ้ง
พอเอียเพียสระ
เอื้อ
เอือ อเอือเอือสระอัว วออัววัว
ผอผอผึ้ง ผอผึ้ง
พออัวพัว
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ